อ่าสวัสดีครับ อาจารย์สรันจาก AIMS นะครับ สวัสดีคุณแม่นะครับ แล้วก็หลานรักนะครับ
ค่ะ
Tora นะครับนะครับอ่าน้อง Tora เนี่ยนะครับได้มาเรียนกับ AIMS นะครับในเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ Tora มาจากเรียนอะไรลูก
อนุบาลสระบุรีค่ะ
ชั้นอะไรครับ
ปหก
นะครับ เพื่อมาเรียนที่ AIMS เนี่ยเพื่อไปสอบอะไรลูก
สาธิตปทุมวัน ภาค อี พี
EP นะครับระดับม หนึ่ง นะครับ คุณแม่น่ารักมากต้องขับรถมาส่งน้องทุกเสาร์อาทิตย์เพื่อมาเรียนที่นี่นะครับเอ่อคำถามแรกอยากจะถามว่าอะไรเอ่ยเป็นจุดที่ทำให้คุณแม่ เปลี่ยนแผนในการที่เอา Tora เนี่ยมาเรียนด้าน EP และหรืออินเตอร์นะครับ เชิญครับ
อ๋อ ตอนแรกนะคะคุณแม่คิดว่าสิ่งสำคัญในการเรียนคือวิชาวิทย์คณิต เพราะว่าเป็นนึกว่าเป็นวิชาที่สำคัญที่สุดอะค่ะคุณแม่ก็จะไปเรียนไปสอบก็เน้นแต่วิทย์คณิตเราก็ลืมภาษาอังกฤษไป
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
แต่ทีนี้ค่ะ Tora เขาได้มีโอกาสมาเรียนกับอาจารย์สรันที่เอมเนี่ยค่ะ
ครับ ซึ่งน้องเรียก uncle นะครับเอ
ใช่กับ uncle แล้วน้องเขาพัฒนา
อ
skill ทางด้านภาษาอังกฤษแบบก้าวกระโดดเลยค่ะคุณแม่ก็เลยมองเห็นแววของเขาว่าเราน่าจะส่งเสริมตรงจุดนี้ค่ะ
สุดยอด ไปทาง EP หรือทางอินเตอร์ก็ได้ใช่ไหมครับ แต่พวกเราก็จบกันที่
ค่ะ
EP นะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนแรกได้ยินมาว่าคุณพ่อเองก็ไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่ กับทางการเรียนทางด้าน
ค่ะ
EP หรืออินเตอร์ แต่ตอนนี้คุณพ่อกลายเป็นว่าหาข้อมูลให้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ
เปิดใจแล้วข้อมูลเยอะเลยค่ะ
เพราะว่า Tora พอเรียนเสร็จปุ๊บก็แอบเอาข้อสอบภาษาอังกฤษไปถามคุณพ่อเล่นที่บ้านด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับ เพราะการเรียนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับสามเหลี่ยมนะครับ เป็นเรียกว่า homey education คือเป็นการช่วยกันระหว่างคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเปรียบเสมือนสปอนเซอร์ใหญ่นะครับ และนักกีฬาตัวน้อยหรือ student ก็เป็น athlete ส่วนเราเนี่ยนะครับติวเตอร์ก็จะเป็นเหมือนโค้ชเราทำงานร่วมกันนะครับ แล้วคุณแม่ก็ได้รับการเชิญให้เข้ามาร่วมดูการสอนในคลาสด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณแม่รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าอืมจากเดิม
ครับผม
ภาษาอังกฤษที่เรารู้จักค่ะคุณแม่มาจากภาคไทยคิดว่าความสามารถภาษาอังกฤษเราก็กลางๆประมาณนึงแล้วค่ะ
แหมถ่อมตนนะครับ
แต่ว่า
สาวสาวสาวบัญชีจุฬานะครับนะอาเชิญต่อเลยครับผม
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยมีโอกาสได้มาเรียนกับน้องในคลาสที่ uncle สอนน้องป หก
ครับผม
ค่ะเราทำให้เรารู้ว่าภาษาอังกฤษเชิงลึกเนี่ยมันมีใน detail อะที่เราต้องศึกษาเยอะมากแล้วถ้าเรามาเรียนกับคนไม่ถูกคนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม
เราจะพัฒนาภาษาอังกฤษต่อยอดไปยากมากเลยค่ะ
อันนี้ก็ต้องให้เครดิตกับน้อง Tora นะครับว่า Tora เนี่ยเอ่อตอนเรียนเนี่ยก็รู้สึกว่า Tora ก็ให้ความสนใจแล้วก็ถึงแม้ Tora อาจจะไม่ได้เอ่อเรียกว่า strict มากนักแต่ Tora ก็ตอบได้เสมอนะครับ พูดถึงข้อสอบที่ Tora ไปทำมาลูกยากไหม
ยากนะครับ
part ไหนที่เหนื่อยใจที่สุดเลย
Reading กับ Errors
นะครับ แล้ว Tora เวลาทำข้อสอบเนี่ย Tora จำเป็นต้องแปลศัพท์ทุกตัวไหมครับ
ไม่ค่ะ
เหรอครับ เอ๊ะแล้วตอนที่เราเรียนเราสอนกันเนี่ย เราสอนการแปลทุกคำหรือเราสอนเดาเอ่ย
เดาค่ะ
<laughs> เป็นการเรียกว่า guessing นะครับ แต่เป็น academic guessing นะครับ Tora ครับ แล้วก็ข้อสอบทั้งหมดเนี่ย Tora ใช้เวลานานไหมลูกในการทำประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ใช้ทั้งหมดเลยครับที่เขาให้
ครับผม ทั้งหมดเลยครับ
น่าจะ
เขาให้
ลูก
ประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบ
ประมาณ ใช่
ประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับสำหรับภาษาอังกฤษนะครับ แล้ว Tora ก็ทำเรียกว่าจนหมดเวลาเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ Tora ครับตอนเรียนที่ AIMS กับ Uncle เนี่ย Tora รู้สึกยังไงบ้างลูก
สบายสบายชิวๆเลยครับ
เลยครับโอ้โห Uncle ดุไหมครับ
ไม่ดุเลยครับ
ตามใจไหมครับ
มากเลยครับ
โอ้โหตามใจมากเลยนะครับ Tora เวลาเรียนนะครับ เราก็ไม่ได้ strict กับน้องเท่าไหร่ แล้วปล่อยให้น้องได้มีโอกาส relax คุณแม่ก็อยู่ด้วยนะครับบางก็จะเห็นว่าถ้าเราไปกำกับเขามากเนี่ยเขาอาจจะไม่แสดง potential ด้านภาษาออกมา ซึ่งเราเองกับคุณแม่เองก็รู้สึกตื่นเต้นในบางมุมที่ Tora สามารถตอบได้
ใช่
เพราะว่าวิชาการที่ AIMS ให้กับ Tora เนี่ย Tora แอบถามตลอดเลยว่า Uncle ใช้ชีตของระดับไหนและ Uncle ใช้ระดับไหนลูก
มสี่ถึงมหก
โอ้ เราใช้ม สี่ ถึงม หก นะครับ ใช้ข้อสอบระดับ TOEFL นะครับ ซึ่งคุณแม่ก็งงเราก็งงแต่น้องทำได้ นั่นแปลว่าน้องมีศักยภาพ AIMS ก็สามารถเติมให้ได้นะครับคำถามหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากที่อยากจะขอเรียนถามคุณแม่ก็คือว่า คุณแม่มีอะไรอยากจะฝากผู้ปกครองที่กำลังคิดว่าจะพาลูกๆของเขาเนี่ยมาเรียนในหลักสูตร อี พี บ้างครับ
ค่ะคุณแม่เห็นว่าอ่าภาษาอังกฤษนะคะในอนาคตมีความสำคัญกับเด็กๆมากค่ะแล้วก็หลักสูตร อี พี เนี่ยเขาเป็นความ balance ระหว่างความรู้ทางภาษาอังกฤษแล้วก็วิชาการไปควบคู่กัน
ครับ ครับ
ทำให้น้องเนี่ยสามารถต่อยอดในอนาคตได้หลายทางเลยค่ะ
เห็นด้วยครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมไหมครับว่าเอ่อเมื่อมาเรียนที่ AIMS หรือว่าการเอาน้อง Tora หรือเอาลูกๆเนี่ยมาฝึกเรื่องภาษาอังกฤษคุณแม่มีมุมมองยังไงครับที่อยากจะฝากผู้ปกครองท่านอื่นเชิญเลยครับ
จาก ค่ะจากประสบการณ์ที่คุณแม่ได้เข้าร่วมเรียนกับน้องทุกครั้งที่มาที่นี่นะคะ
นักเรียนนะครับ <laughs> นักเรียนกิตติมศักดิ์นะครับนะครับ
เป็นนักเรียน รุ่นเดอะมากค่ะ
สาวบัญชีจุฬานะครับอ่า
ค่ะคุณแม่แบบเหมือนพาน้องเนี่ยเดินขึ้นเขาไปฝึกวิทยายุทธกับปรมาจารย์ณวัดเส้าหลิน้
โอ ย
แล้วลูกคือศักยภาพเขาไวก้าวกระโดดมากค่ะคุณแม่ประทับใจกับเอมมากค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ เพราะส่วนตัวก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ด้วยที่เรียกว่า เรียกว่าพาพาอะไรมาให้เราเจรไนดีเนี่ยนะครับ ต้องเรียกพาอะไรมาเอ่ยคุณแม่บอกว่า Tora เนี่ยเปรียบเสมือนอะไรนะครับ
คือคุณแม่เหมือนมีก้อนหินอยู่ในมือก้อนหนึ่งแต่ว่าคือถ้าเราไม่ค้นพบช่างเจียระไนที่ฝีมือดีอะค่ะ
ครับผม
คุณแม่จะไม่รู้เลยว่าเรามีเพชรอยู่ในมือ
โอ้โห สุดยอดมากนี่เพชรเพชรเรียกว่าร้อยกะรัตเลยนะครับ สุดยอดมากเขาก็แสดง potential ของเขาได้ดีมากนะครับ ส่วน Tora เองอะลูกทำไมหนูถึงอยากเรียนอ่าหลักสูตร อี พี ครับ
มันดู ชิวๆกว่าที่เราจะไปเรียนแบบภาคปกติครับแล้วอังกฤษเขาก็สอนน่าจะดีกว่า
ใช่ครับ เพราะ Tora เองรู้สึกจะมีความสนใจและมีมุมมองของภาษาอังกฤษที่ที่ค่อนข้างจะน่ารักมาก อย่างข้อสอบบางตัวนะครับที่เราใช้กับน้องเนี่ย ถ้ามีความเป็นข้อสอบที่เป็นในเชิงของอ่าเรียกว่าที่เป็นภาคไทย develop เนี่ยน้องก็จะรู้สึกได้ แต่พอเป็นลักษณะของหลักสูตรของนานาชาติเนี่ยน้องจะรู้สึกว่าเอ่อน้องชอบมากกว่า แล้วรู้สึกว่าข้อสอบเหล่านั้นเนี่ยค่อนข้าง smooth ในการทำใช่ไหมลูกครับอ่าทีนี้อยากจะถาม Tora ต่อนิดหนึ่งนะลูกว่า เนื่องจากเรามีการเดิมพันกันใช่ไหมว่าถ้า Tora เนี่ยสอบติดนะครับตัวจริงนะครับสาธิตปทุมวัน อี พี เนี่ย Uncle เนี่ยจะมอบจำนวนชั่วโมงเรียนให้ สิบ ชั่วโมงฟรีเลย Tora อยากเรียนอะไรกับ Uncle ต่อครับ
Grammar and errors.
นี่ครับ เด็กคนนี้มี skill ในการที่อยากจะ edit นะครับ editing skill เพราะว่าการ editing เนี่ยจะทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าสิ่งที่เราเรียนนั้นนะถูกหรือผิดยังไง มันนำไปสู่ความสมบูรณ์ของภาษาด้วยนะครับ แล้วก็ทีนี้ก่อนที่เราจะจบกันนะครับ ก็อยากจะขอฝากกับท่านผู้ปกครองทุกๆท่านรวมทั้งน้องๆด้วยนะครับว่ายังไงภาษาอังกฤษเนี่ยในมุมมองคุณแม่ครับผมก็เห็นตรงกันว่าเป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมครับ แล้วเราก็เห็นว่าถ้าสมมติว่าเราพอมีกำลังนะครับ มีโอกาสก็อยากให้ชวนชวนน้องๆเนี่ยลองมาพิจารณาหลักสูตร อี พี ทั้งหลายดูนะครับ เพราะว่าจะช่วยต่อยอดได้หลายด้านมากนะครับ และที่สำคัญอยากจะฝากเรื่องหนึ่งว่าการศึกษาเนี่ยมันไม่จำเป็นอะไรที่ต้องแบบว่า strict นะครับ เราเรียนกันแบบ homey education เราเราเรียนเชิญคุณแม่เข้ามาดูตลอด เพื่ออยากจะให้คุณแม่ได้เห็นศักยภาพของน้อง และรับทราบวิธีการเรียนการสอนของ aims นะครับ เพราะบางจุดเนี่ยติวเตอร์หรือโค้ชก็ไม่สามารถรู้ได้ คุณแม่เป็นคุณแม่ย่อมรู้ว่าน้องมีจุดเด่นจุดอ่อนอะไร แล้วเราก็มาปรึกษากันนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากกับทุกๆท่านด้วยนะครับว่าการศึกษาเนี่ยอยากให้มองเป็นเรื่องของ homey education และอยากให้เป็นการ integrate นะครับระหว่างคุณพ่อคุณแม่ตัวน้องและก็โค้ชนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเลยขอบคุณแม่นะครับ
ขอบคุณ uncle ด้วยนะคะ
ที่พาเด็กๆที่ดี พาลูกที่ดีมาให้ AIMS ได้สร้างบุคลากรให้กับสังคมในเชิงของ academic และก็ในเชิงของภาษาอังกฤษนะครับ Tora เป็นเด็กที่ amazing ในเรื่องของการ ต้องขอใช้คำว่าจับผิดภาษาได้เก่งมาก แล้วก็เป็นเด็กที่มี indomitable spirit เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าข้อสอบที่เอามาสอนเขาหนังสือที่มาสอนเขาเนี่ยเป็นของเด็กโต แต่ Tora ไม่เคยบ่นเลยนะครับ Tora มีแต่รับคำท้าและสิ่งที่ทำได้สำเร็จก็คือวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณแม่มาก ขอบคุณน้องมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ